ต่อมาค่ะ เครื่องเล่นที่กิ๊กหวาดกลัวตั้งแต่เห็นรางของมันแล้วนะคะ ก็คือ Takabisha นั่นเอง สร้างขึ้นเมื่อปี 2011 ค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นรถไฟเหาะที่ชันที่สุด โดยเราจะตกลงมาจากความชัน 121 องศาเลยค่ะ และเครื่องเล่นนี้สามารถเร่งความเร็วได้ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 2 วินาทีเท่านั้น อัตราเร่งนะคะเท่ากับ 4.4G ยาว 1,004 เมตร สูง 43 เมตร เป็นรถไฟเหาะแบบคันจิ๋วๆ ปุ๊กปิ๊กน่ารัก แต่ละรอบนะคะนั่งได้ 8 คน ใช้เวลาเล่นรอบละ 2 นาที 50 วินาที และจำกัดอายุผู้เล่นไม่เกิน 54 ปีค่ะ ราคาตั๋ว 2,000 เยน มาดูสิคะว่าจะเป็นยังไงไปรอดูกันเลย ใครมีโอกาสนะคะให้ลองมาเล่นดูสักครั้งหนึ่งค่ะ มันเสียวสุดๆไปเลยค่ะทุกคน
心の準備がない。そっと君の手を握りしめていたい。アイスクリームがとろけるほど My eyes, your eyes want me 会いたい。好きなんでしょ。庭のように Floating on the clouds また雨。
นี่เราเพิ่งออกจาก Takabisha ตัวนี้นะคะ รอคิวไม่นานมาก แต่ว่าโชคร้ายมากที่เราได้อยู่แถวหน้าสุด มันนั่งได้8คนใช่ไหม4 4เราแบบมันคิวเราไปอยู่ตรงหน้าสุดพอดีเลยแล้วแบบอ้าวรู้สึกพอรู้ว่าอยู่นั่งหน้าเราเครียดมากเลยแล้วแบบ น่ากลัวมากอ่ะมันมีสองขยักมันแบบเล่นไปรอบนึงใช่ไหมแล้วมันก็ไปตั้งตรงตรงนั้น จังหวะนั้นคือแบบ ตายตายแน่ ตายแน่ตรงนี้ตายแน่